อัปเดตข้อมูลข่าวสารล่าสุดข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศเลยนะคะ ในส่วนของบัตรคนจนมีเงินเข้าบัตรไปแล้วก่อนหน้านี้ แต่ยังคงมีสิทธิ์ที่ยังคงเหลืออยู่ และมีการเพิ่มวงเงินซึ่งจะดำเนินการในวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ วงเงินจำนวนเท่าไหร่รับอย่างไร เดี๋ยววันนี้เรายังคงไปติดตามข้อมูลข่าวสารตารางการจ่ายเงินครึ่งหลังสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดค่ะ เงินบัตรคนจนยังคงเหลือสิทธิ์ ส่วนการรับวงเงินเพิ่มเติมเข้ามาในเดือนพฤษภาคมนั้นเป็นเงินอะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันในช่อง Esan Zap หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทั่วประเทศทุกท่านที่ถือบัตรคนจน หรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ต้องบอกว่าบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐมีการเติมเงินเข้าไปแล้วเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา แล้วก็วงเงินเพิ่มกำลังซื้อถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายที่ทางรัฐบาลจ่ายเงินสองร้อยบาทเติมเข้าไปในบัตรให้แล้วนะคะ ส่วนหลายคนก็รอลุ้นว่าจะมีการเพิ่มวงเงินในส่วนของโครงการเพิ่มกำลังซื้อเข้ามาอีกหรือไม่ ตอนนี้เดือนเมษายนเป็นเดือนสุดท้ายในการรับเงิน ส่วนจะมีการเพิ่มหรือไม่ต้องรอติดตามการประชุมครม.อย่างต่อเนื่องค่ะแต่ข่าวดีสำหรับคนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐยังคงได้รับสิทธิ์ยังคงมีสิทธิ์ได้รับการโอนเงินครึ่งหลังในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวงเงินที่จะเป็นการคืนค่าน้ำแล้วก็ค่าไฟฟ้าให้สำหรับการโอนวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เงินคืนค่าน้ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาทค่ะ เงินคืนค่าไฟฟ้าอยู่ที่ สามร้อยสิบห้า บาท เฉพาะคนที่เข้าร่วมโครงการแล้วก็ได้รับสิทธิ์ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ วงเงินนี้สามารถรูดซื้อสินค้ากดเป็นเงินสดแล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้นะคะ ส่วนวงเงินที่สองที่จะได้รับในครึ่งหลังเดือนเมษายนก็คือสำหรับกลุ่มผู้พิการกลุ่มนี้กลุ่มเดียวเท่านั้นค่ะ ไม่ได้ทุกคนนะคะสำหรับเงินเพิ่มเบี้ยความพิการ สองร้อย บาทโอนตรงเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนให้เพิ่มเติมนะคะ ในวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ กดเป็นเงินสดรูดเป็นเงินสดแล้วก็สะสมใช้ในเดือนถัดไปได้ค่ะ ส่วนวงเงินที่จะเพิ่มเติมเข้าในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะคะ ในเดือนพฤษภาคม ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ด้วยวงเงินครัวเรือน หนึ่งร้อย บาทค่ะ นานถึง สาม เดือน นั่นก็คือกลุ่มที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนที่ทางรัฐบาลช่วยเหลือในส่วนของค่าครองชีพนะคะ คือในส่วนของการจ่ายเงินครั้งนี้ คนที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเพิ่มผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นเงินช่วยเหลือค่าก๊าซหุงต้มสำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกว่า สามจุดหก ล้านคน โดยเพิ่มวงเงินเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อ สาม เดือน เริ่มในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบห้า และข่าวดีสำหรับส่วนลดค่าซื้อแก๊สหุงต้มเดือนละ หนึ่งร้อย บาทสำหรับผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน ห้าพันห้าร้อย คนค่ะ ซึ่งในส่วนของการช่วยเหลือครั้งนี้นะคะ จะเริ่มในเดือนพฤษภาคมถึงเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ส่วนวิธีการใช้จ่ายนะคะก็คือสามารถซื้อกับร้านค้าที่ร่วมโครงการกับทางรัฐบาลหรือว่ารูดซื้อสินค้าผ่านเครื่อง อี ดี ซี ค่ะ แล้วก็ในส่วนของการใช้จ่ายก็เริ่มในเดือนพฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะคุณผู้ชม นี่คือข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้ หากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้นะคะ เจอเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ